คุณหมอคะเสริมแล้วนมเบี้ยวค่ะแก้ยังไงได้บ้างคะ
นมเบี้ยวนะครับอาจจะต้องดูสาเหตุ ถ้าเสริมกับแพทย์ท่านเดิมก็คงต้องไปเช็คดูว่าตรวจร่างกายแม่นยำขนาดไหนเนาะแต่ถ้าสมมติคนไข้มาจากที่อื่นแล้วมาให้เราแก้เนี่ยก็คงต้องมาเช็คดูว่าเสริมมานานแค่ไหน ถ้าเพิ่งเสริมอาจจะเกิดจากเทคนิคการผ่าตัด อาจจะผ่าตัดได้ไม่เป๊ะหรือการคำนวณไซส์เสริมซิลิโคนสองข้างไม่เท่ากัน อาจจะต้องเติมข้างหนึงมากกว่าข้างนึงแต่ว่าดันไปเสริมเท่ากัน ผู้หญิงก็จะหน้าอกไม่เท่ากันอยู่แล้ว ทีนี้ในกรณีที่หน้าอกเบี้ยวนานๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดพังผืดเราคงต้องมาดูเป็นรายๆไป หรืออาจจะเกิดจากการเสริมอีกข้างหนึ่งเสริมเหนือกล้ามอีกข้างหนึ่งเสริมใต้กล้ามทำให้หน้าอกเนี่ยทางออกนิดนึงเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อมันดันหน้าอกออกด้านข้าง ก็คือถ้าเบี้ยวจริงก็คงต้องมาตรวจนะครับแล้วก็คงต้องเช็คว่าเดิมร่างกายเป็นยังไง อันที่ 2 เสริมซิลิโคนแบบไหน อันที่ 3 ก็คงต้องตรวจว่าเป็นเหนือกล้ามใต้กล้าม ต้องเช็คดูว่าหน้าอกสองข้างเท่ากันหรือเปล่าก่อนทำก็เลือกให้ดีเพราะว่างานแก้มันจะแพงกว่างานเสริมใหม่อยู่แล้ว สมมติเสริมหน้าอกแบรนด์นี้ราคา 80,000 งานแก้อาจจะเพิ่มอีก
ค่ะ
20,000 จริงๆ อยากให้คนไข้เลือกแพทย์ที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่ง เนื่องจากว่าผ่านการ training ก็ง่ายๆ search ในเว็บไซต์ของแพทยสภานะครับแล้วก็เข้าไปคีย์ชื่อจริงนามสกุลจริง ก็จะขึ้นว่าแพทย์ท่านนั้นจบเฉพาะทางด้านไหน หมอที่บอกชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ยก็มักจะเป็นแพทย์เฉพาะทางมันสามารถเอาไป search ได้ บอกชื่อเล่นเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อน